สายสกุลของ อันท่านอาจารย์จัยนิตนี่ชื่อเล่นว่าชื่อตู้แม่นบ่ครับ โอ้ มันคือกระตู้บ่ครับ
บ่ปานนั้น
เฮ็ดได้เขาตั้งชื่อตู้ซะ
พ่อแม่ก็คิดว่ามันเรียบร้อย บ่ดื้อบ่ซน
เหมือนตัวตุ๊ตู่อยู่ในกระบัง
เป็นทำนองนั้นแหละ
ผมชื่อตุ้ยได แสดงว่า
ตัวต่อ
ครับ คนโตๆ นั้นหน้าตาดีทุกคนเนาะ
โอ้ ก็อยากว่าจังซั่น
เสียงก็ไพเราะได้ ผมก็ลำบากใจอยู่อันเรื่องความหล่อนี่มันเรื่องธรรมชาติเนาะอ้ายเนาะ
มันบุญกรรมกำแต่งมั้ง
<laughs> อ้าย อันสายสกุลของพี่ตู้นี่เป็นสายที่สายที่สองเนาะ
สาย ครับ สายที่สอง สายปิด
ครับ อันพ่อแม่ อันปู่ชื่อหยังก็ปู่
ปู่
ขุน
กำนันข่วง
กำนันข่วง
เป็นกำนันคนแรกที่มีกำนัน
ในเมืองสกล
ในเมืองสกลนคร คือในประเทศไทยเนี่ย สมัยรัชกาลที่ 5 เพิ่นมีการปกครองแบบเทศาภิบาลเนี่ย
ครับ
มันจะมีกำนันมีอย่างต่างๆ พอดีปู่ผมก็เลยได้เป็นกำนันคนแรก หรือตำแหน่งเพิ่นก็คือขุนเชิงชุมพิทักษ์
เฮือนลาวอยู่ไส
อยู่แถวๆ วัดโพธิ์ไทร
โอ้ ที่ว่าเฮือนไม้หลังใหญ่ๆ
เฮือนไม้หลังเก่าๆ นั่นแหละ
โอ้ ผมเคยโอ้ย
เฮือนตึกนั่น
ผมเคยไปกินไปหยังกับอันนิดหน่อยอยู่ เพิ่นเฮ็ดขนมน้ำชากาแฟอยู่
เออ นั่นแหละ
อ๋อ ครับ ครับ อันนั้นคือเฮือนของคุณปู่
ปู่
คุณตาเด้ ชื่อหยัง
คุณตาคือตาเพ็ง
อยู่ไส
ตาเพ็งอยู่ในไอ้คุ้มมันวัด อันนั้นเนาะ วัด
สีชมพู
ตลาดศรีคูเมือง
โอ้
แถวๆ นั้นล่ะ อยู่ในบริเวณใกล้ๆ กับตลาดศรีคูเมือง
อยู่แถวตลาดศรีคูเมือง
ครับ
คุ้มนั้นนี่เท่าที่ผมไปสืบเบิ่งนี่ เว้าง่ายๆ ก็คือ ถ้าเปรียบเทียบกรุงเทพก็คือสยามสแควร์บ่ครับ แปลว่าเซ็นเตอร์พอยต์
เส้นทางนั้นน่ะ แต่สมัยแต่กี้เป็นเส้นเอก ทางเอก เส้นวัดโพธิ์ไทร
ธุรกิจการค้าสิอยู่หั่น
ครับ อยู่ทางนั้น เพราะว่าศาลากลางมันก็อยู่ที่สนามมิ่งเมือง อำเภอก็อยู่ติดๆ เดียวกับไอ้ประมง
โอ้
ฉะนั้นเส้นทางนั้นจะเป็นเส้นทาง
ส่วนราชการ
ส่วนราชการ
อ๋อ
นะครับ ครับ แล้วก็จะตอนแลงๆ ก็สิแวะกันขึ้นไปสระวังทอง เส้นนั้นเป็นเส้นเมนเจริญรุ่งเรืองเลย
อันคุณตาก็เป็นคนอยู่ในคุ้ม
ครับ
คุณปู่ก็คนอยู่ในคุ้ม
อยู่ในคุ้มใกล้ๆ กัน
เว้าได้บ่ว่าพี่ตู้นี่เป็นญ้อแท้ๆ นี่แหละ
ญ้อแท้ๆ เลยแหละครับ
เขามีคำนินทาคนญ้อที่เป็นผู้ชายบ่ครับ
นินทาแบบไหน
ผมได้ยินแต่เขาเว้าใส่สาวญ้อเด้ เขาว่าสาวญ้อ สาวสกลก้นตรงเขาว่า
โอ้อันนั้น
<laughs> แต่ว่าอันหนุ่มสกลแล้วหน้าตาดีก็ว่าเป็นแนวนั้นอีหลีบ่
เป็นแนวนั้นแหละครับ คือเราเคยฟังจากคนภายนอก เขาบอกว่าคนสกลนครนะเนาะเป็นคนที่สวย โดยเฉพาะผิวพรรณ ผิวพรรณหน้าตาเนี่ยสีขาวนวล มันเป็น สังเกตเบิ่งเนี่ยเพราะสมัยตะกี้มันน้ำประปา มันก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดแม่นบ่ล่ะ
เป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์อยู่
เฮามันถกมันยากเนี่ยสักหน่อย เฮาก็ใส่น้ำสร้าง น้ำสร้างเนี่ยมันเป็นน้ำที่
บริสุทธิ์เนาะ
บริสุทธิ์แล้วมันเป็นน้ำที่ใสมันเป็น
น้ำสะอาด
มันเป็นด่างบ่หรือเป็นกรดผมก็บ่แน่ใจอันนี้คือหมายว่าถ้าอาบแล้วเนี่ยมันใส
ผิวพรรณดี
มันขาวผิวพรรณดี แต่ว่าถ้าไปอาบนะแบบน้ำเค็มนี่มันสิคล้ำ
อยากดำเนาะ
มันสิดำฉะนั้นนี่แถบแถวซับพังทองแถว วัดธาตุแถวตลาดศรีคูนเมืองหรือวัดโพไซอยู่เนี่ยมันเป็นน้ำซับไง มันจะไหลลงมามันเป็นน้ำที่ใสสะอาดเลยครับ